ครับหลังจากที่เราได้แต่งค่าวต่อค่าวก้อมบาทที่ห้าลุ่มนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ไปแล้วนะครับทีนี้เราจะมา เอาออกไปก่อนนะครับทีนี้เราจะมาต่อแบบ ค่าว ห้าบาทบนบ้องนะครับว่าคือคือเอาฉันทลักษณ์ หัวจั่วค่าวยาวนะครับ มาแปะตรงบนนี่นะครับแล้วก็แต่งให้มันเป็นได้ห้า ห้าบาทเท่านั้นนะครับอ่า ห้าบาทลุ่มนั้นเบาแล้วนะครับเพราะว่ามัน แสดงวิธีต่อหื้มได้นะครับเอามาดูเลยนะครับ อ่าอันอันนี้ก็ตัดออกไปก่อนนะครับมา อ่าเบาแล้วเบาแล้วเอาเอาเอาแก้เฮ้ยนะครับมาตรงนี้นะครับ อ่าบนเนี่ยนะก็คือฉันทลักษณ์หัวจั่วค่าวยาวนะครับ วรรคแรกก็ลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญนะครับอ่าวรรคที่สองก็ ลงด้วยเสียงตรีนะครับอ่าวรรคที่สามโน้มลงมาเสียงโทพิเศษนะครับ วรรค ที่สี่ก็โน้มลงมาจบด้วยเสียงจัตวานะครับมาเพื่อให้มาสัมผัสกับ วรรคที่สองของบาทก้อมนี่นะครับก็คือเสียงจัตวาคือจำนี่นะครับอ่าเฮาก็คือ หาสระอำใส่ตรงนี้นะครับ อ่าเฮามาแต่งเลยนะครับ อันนี้เป็นบาทขึ้นต้นนะก็ก็เหมือนกับ พรรณนาไปก่อนนะครับ ของกิน ของกินมาก อ่ามาก มากหลายอ่าหลายเสียงจัตวานะครับมาหลาย อ่าเสียงจัตวานะครับอ่า ทีนี้ก็มาลงเสียงตีนะครับ มา มายาย มายายยายเสียงยายกับตัวอายอนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ มายาย อ่า เสียงตีนะครับเอาให้ได้ยูนะครับยูก็ตัวเนี้ยนะครับ ยูโยนนะครับโยนนะโยนก็ ตัวเนี้ยนะครับโยนนะตัวยอนะครับมา มามายายยูโยนนะครับมาทีนี้ต้องโน้มลงมาเสียง โทพิเศษนะครับมา เมาหัว เมาหัว หัวนะครับไม่กลัวนะครับ เมาหัว จนจน อ่าจนจนในเสียงโทพิเศษนะครับ อ่าจนจนจะใส่ไม่ซ้ำก็ได้หรือเขียนเต็มตรงก็ได้นะครับอ่าเพื่อกัน งงนะครับ อ่าเมาหัวจนจน อ่าที่นี่มาลงเสียงจัตวานะครับทีนี้นะฮะ คน มา โขนมา อ่าโจร อ่าโจรหนำนะครับอ่าสระอำนะครับเสียงจัตวาสระอำนะครับ อ่าหนำเห็นไหมครับอ่า หนำเสียงจัตวาเพราะฉะนั้นเอามาแปลงเป็น ภาษาปริวรรต แบบที่สองแล้วครับมันก็คือการยืมเอาเอาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับ ก็เขียนไปตามรูปแบบภาษาไทยผสมผสานกันนะครับมาของ ของกินนะครับ ตัวกะนี่ก็ยืมตัวกอไก่มาเป็นนะครับมาก มากหลาย มา มายายนะตัวนี้ตัวอยนะครับตัวอยนะครับ มาอะยายนะครับอ่าอ่ามาอะยายมายายยู อ่าอันนี้ตัวญะนะยูนะครับ อ่าตัวญะนะครับโยนนะครับโยนนะครับ มายายยูโยนเมา อ๋อเมานี่ไม่ต้องเอาไม้ซัดมานะครับอ่าเมาฮะประกอบภาษาไทยนะครับมาแบบสองนี่ไม่ต้องเอาไม้ซัดนะครับแต่ถ้าแบบหนึ่งเอามานะครับไม้ซัดนี่นะครับ หัว เมาหัวโจนโจนนะครับมาโจนนะอันนี้โจนนะโจนเต็มตัวนะเมาหัวโจนโจนนะครับคน มา จน หนำ อ่าจนหนำนะครับอ่าทีนี้มา เป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ คือการเอาภาษาไทยมาเขียนตามสำเนียงกำอู้ของภาษาล้านนาทางบนบนนะครับ ของนะครับของ อันนี้ของอย่างของของกินนะครับ อ่าอันนี้ภาษาไทยอ่านว่ากินนะครับ ใส่ไม้จัตวาบนกินนะครับ มาก มากละหลาย อ่าหลายละมา มาอะยายนะครับมายายอ่ายายอย่างอย่างตัวชุดยอยักษ์นี่เหมือนกันนะครับในแบบสองหรือแบบสามเนี่ยนะครับ ถ้าตัวอยนี่อ่านออกยอยักษ์ไทยนะครับยายนะครับยายยูอ่ายูนะครับ ตัวยักษ์โดดๆที่อ่านยอนะครับยูโยนนะครับเหมือนกันนะครับอ่านเหมือนกันนะครับ มายายยูโยนเมา หัว โจนโจนอ่าทีนี้แหละครับอ่าตัวปัญหานะครับโจนโจนนะครับ อ่าตัว ภาษาล้านนาตั๋วจะนะครับ โดนไม้ขอจ๊างไป ออกเสียงโทพิเศษนะครับ จ้นจ้นนะครับ อ่า อัน อันนี้แบบปริวรรตแบบที่สองนี่ ยืมตั๋วจอจานมาเป๋นเทียบเพื่อเป๋นตั๋วจะนะครับ มาโดนไม้ขอจ๊างไว้นะครับ อันนี้ไม้โทนี่คือไม้ขอจ๊างนะครับ อ่า ก็จ้นจ้นตัวบนบนนะฮะ แต่อันลุ่มนี่เขียนด้วยภาษาไทยนะครับ สะกดแบบภาษาไทย อ่านแบบภาษาไทยนะครับ อ่า เมาหัวจ้นจ้นนะครับ จ้นจ้น อ่า เสียงโทปกตินะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะไปเปิบ คือมันเป๋นจ้นจ้นไปบนบนมันบ่ได้นะครับ อ่า เปิบก็คือตู่นะครับ อ่า ขี้ตู่นะ ตู่เอามันนั่นมันบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันหนีความจริงบ่ป๊นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดัดแปลงตั๋วนี้นะครับ มา เพื่อให้ ตั๋วอื่นเนี่ยมันต้องไปดัดแปลงเปิ้นนะครับ อ่า ดัดแปลงตั๋วนี้ในส่วนตั๋วของผมก็เอาจุดประดับไว้อี้นะครับ เปิ้นมามีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ อ่า ผมก็เอาจุดประดับไว้อี้นะครับ อ่า ก็หื้อบังคับหื้ออ่านว่ามีจุดนี้ประกอบไม้โทหื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ จ้นจ้น อ่า เห็นไหมครับ ผมไปหันคนอื่นเปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงก็มีนะครับ อ่า ก็ ก็ใจ๊ได้นะครับ อ่า หรือจะตั๋วนาตั๋วขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่จะใจ๊นะครับ แต่ขอให้มีคอมเมนต์ทางหลังทางลุ่มนะครับว่า ลักษณะแบบนี้ขออ่านออกเสียง โทพิเศษอย่างนี้นะครับ มาตัวอื่นเราไม่ต้องไปยุ่งแล้ว ท่านจะเขียนได้กู้กำเลยนะครับ ในภาษา เอาภาษาไทยเนี่ยมาเขียนภาษาล้านนานี่นะครับ สะกดได้กู้กำนะครับ ขนนะครับ จ้นจ้นขน ขนมาจนนะครับ อ่า อันนี้มันจนนะครับ อ่า ในภาษาไทยมันอ่านว่าจนนะครับ จนนี่ได้ใส่ไม้จัตวานะครับ หนำนะครับ อันนี้ก็หนำแล้วนะครับ หนำ อ่า อย่างนี้นะครับ ได้แล้วนะ ทีนี้เอาไปต่อเราก็เป็นข้าวห้าบาทบนนะครับ ข้าวห้าบาทบนนะครับ อ่า อันนี้นี่นี่ได้ละทางลุ่มนี่ อ่า ได้แล้วไหมครับ ของกินมากหลาย มายายยุโยน เมาหัวจนจน ขนมาจนนำ ของบ่มักบ่จ้างเคจำ ของบ่ลำไผ่บ่กายใกล้ บ่ใจหาเขียมดักเดียมปุ่มไส้ อันว่าดวงไทยบ่มัก ของแสลงแปลงทรายเลิกลัก บิดบินหนีหน้าควรคาง ทำเป็นสมัยน้ำลายจืดจาง คนละแนวตางไผ่มันตั้นเฮ้ย ไผ่มันตั้นเฮ้ย นะครับ วัน วันพวกนี้เราจะจอยให้ฟังนะครับ